ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกริ่งบัวล้อม หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นับเป็นพระยอดนิยมอีกพิมพ์หนึ่งในสายหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ที่มีการเช่าหากันอย่างกว้างขวาง และมีการหมุนเวียนในวงการมากพอสมควร พระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้จัดสร้างเพื่อหาทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดปัตตานี จำนวน ห้าพัน องค์ เป็นพระหล่อแบบโบราณ องค์หลวงปู่ทวดนั่งบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ซึ่งมีรอบองค์พระ จึงเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์บัวรอบ ในองค์พระบรรจุเม็ดกิ่ง ใต้องค์พระต่อโคดหนังสือสามแถว ลงในเนื้อพระ แถวที่หนึ่งอ่านว่าวิสัยโสพล แถวที่สองอ่านว่าหลวงพ่อทวด และแถวที่สามอ่านว่าวัดช้างให้ ตัวหนังสือแถวที่สามตอกติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างคละกันไป อันเป็นที่มาของชื่อเรียกพระพิมพ์นี้อีกชื่อหนึ่งว่าฐานลายเซ็น พระพิมพ์นี้บรรจุเม็ดกิ่งเข้าทางรูเจาะใต้ฐานและปิดสนิทด้วยเนื้อโลหะเนื้อเดียวกันกับองค์พระ แล้วตกแต่งความเรียบร้อยด้วยตะไบ เบื้องหลังการจัดสร้างพระกริ่งบัวรอบหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นนี้มาจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดปัตตานี อันเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดปัตตานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบห้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด อาคารเรียนหลังเก่าชำรุดมาก ทางโรงเรียนจึงได้เสนอทางข้าราชการขอสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นใหม่แทน คณะกรรมการจึงได้ติดต่อขอความร่วมมือจากนายอนันต์ คณานุรักษ์ คหบดีชาวปัตตานี ผู้มีส่วนร่วมในการจัดสร้างพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นแรก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นผู้ขออนุญาตพระอาจารย์ทิมเจ้าวัดวัดช้างให้ จัดสร้างพระหลวงพ่อทวดขึ้นมารุ่นหนึ่ง พระอาจารย์ทิมได้เมตตาให้ความช่วยเหลือ โดยติดต่อกับดวงวิญญาณของหลวงพ่อทวดทางสมาธิจิต ซึ่งในสมัยนั้นชาวบ้านเรียกกันว่านั่งทางใน ครั้งแรกจะสร้างพระเนื้อว่าน แต่หลวงพ่อทวดไม่เห็นด้วย เพราะพระเนื้อว่านแตกหักชำรุดได้ง่าย เป็นเหตุให้ลูกหลานต้องเสียใจ ควรสร้างเป็นพระเนื้อโลหะดีกว่า สรุปเป็นพระกริ่งบัวรอบดังกล่าว โดยนายอนันต์คณานุรักษ์เป็นผู้ติดต่อหาช่างแกะแม่พิมพ์และโรงงานหล่อพระ สร้างจำนวน ห้าพัน องค์ เป็นพระเนื้อทองผสมเท่านั้น ไม่มีเนื้อพิเศษอื่นใดทั้งสิ้น พระอาจารย์ทิมทำพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เป็นการทำพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยวภายในกุฏิ ซึ่งเป็นวัดปฏิบัติของพระอาจารย์ทิม ที่ไม่มีการจัดทำพิธีใหญ่โตภายในพระอุโบสถแต่อย่างใด วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ให้ทำบุญบูชาพระหลวงปู่ทวดเป็นวันแรก โดยให้ทำบุญองค์ละ สามร้อย บาท ถือว่าราคาสูงพอสมควรในสมัยนั้น หลังจากคณะกรรมการได้นำไปให้ทำบุญบูชาที่โรงเรียน และที่คลังจังหวัด ศาลากลางจังหวัดปัตตานี เป็นเวลาหลายเดือน ก็ไม่ค่อยมีคนเช่าบูชา ความทราบถึงพระอาจารย์ทิม ท่านได้สั่งให้เอาพระกลับไปทำบุญที่วัดช้างให้ โดยกำหนดราคาใหม่เป็นองค์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่กี่เดือน พระจำนวนที่วัดนำมาให้บูชาก็หมดไป ได้เงินก้อนหนึ่ง ส่งมอบให้ทางโรงเรียนดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ต่อไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่